ดูดวงชาวราศีธนูนะครับพ้นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ดวงนี้มีรวยแล้วผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งอะไร แล้วผมตกตำแหน่งม้าพยองครับฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา แต่ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านกดไลค์ให้กับหมอซันนิดหนึ่งดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตานี้รับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะ ครับโยมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตารู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งที่ดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับ นะผมคุณกำลังจะได้ค้นพบเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆให้ทำอะไรแบบอย่างที่ตรงไปตรงมา ตกตกตำแหน่ง justice ทำตามแบบแผนตุลาการกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณเพราะฉะนั้นตรงไปตรงมากับทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเพิ่งผิดแผกแหวกแนวในโชคชะตาดวงชะตานี้จะรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาจะได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น เอาผมสิ่งที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านควรที่จะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะเจริญรุ่งเรืองในสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบนะผมดวงชะตานี้ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานะผมจะได้พบได้เจอสิ่งที่ใช่นะผมดวงชะตาของท่านอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาก็เปรียบเสมือนราชสีห์มานอนซบตัก ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอนะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวโดดได้พบได้เจอนับในโชคชะตาเพราะฉะนั้นขอทำนายว่าพ้นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ นะผมดวงชะตาของท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่งนับดวงนี้มีรวย เพราะฉะนั้นโอกาสทองนับข่าววิวาข่าวมงคลธุรกิจการงานการเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้น นับลองสังเกตดูนะว่าเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะผมแต่ปัญหาต่างๆนะครับผมต้องทำให้จิตใจตัวเองอ่อนโยนถึงจะนำพาซึ่งความสำเร็จแล้วทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับก็บ่งบอกได้เลยว่าเทวดาจะนำพาซึ่งความสำเร็จต่อเมื่อท่านมีจิตใจที่อ่อนโยนไม่มีอิจฉาไม่มีริษยาไม่มีอาฆาตไม่มีคิดมากไม่มีกลัวเรื่องราวต่างๆนับสิ่งเหล่านี้เทวดาดูอยู่ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จในโชคชะตาของท่าน ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาแก้วแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาจะนำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่ตัวท่านนะผมสิ่งดีๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาของท่านแล้ว นะผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมดวงนี้ยังมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจอย่างน่ากลัวการพลิกจากร้ายกลายเป็นดี รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นเข้ามาพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวโดดสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสหนุ่มรักหนุ่มหลงมันตกตำแหน่งในดวงชะตา ก็แปลว่าดวงชะตาของท่านกำลังดีอยู่ กำลังที่จะเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายก็ตกตำแหน่งที่ดี นะผมเรื่องราวต่างๆขออนุญาตหยิบไพ่ก่อนนะจ๊ะ นะผมให้ท่านอดทนอดกลั้นยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง นะผมเรื่องราวต่างๆที่จะเข้าขอความช่วยเหลือจากใครหยุดไว้ก่อน ข้าพเจ้าไม่สนใจข้าพเจ้ายืนหยัดด้วยตัวข้าพเจ้าเองให้อดทนอดกลั้นถ้าท่านยืนได้ก็แปลว่าดวงชะตาของท่านสามารถยืนอยู่ได้ยาวๆ ไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครดวงชะตานี้ถ้าอดทนอดกลั้นเป็นพิเศษดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยเรื่องราวต่างๆที่สุขสมสมหวังดังใจหมายด้วยเรื่องราวต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาดวงชะตานี้ให้มุ่งมั่นเต็มกำลัง นะผม The Chariot บังเกิดขึ้นในโชคชะตามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าเหลียวหลังหันกลับไป นะผมท่านจงสร้างแต่คุณงามความดีนำพาซึ่งความผสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนารอท่านอยู่นะครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบจะบังเกิดเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ดีรอท่านอยู่และตำแหน่งบริวารล่ะเป็นยังไง นะบริวารรู้สึกเศร้าสร้อยหงอยเหงากับปัญหาต่างๆรู้สึกย่ำแย่เพราะฉะนั้นบริวารเราก็ต้องเข้าไปช่วยบ้างนะบริวารอย่างเช่นอะไรพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติมิตรสนิททั้งหลายเพื่อนฝูงบริวารลูกน้องนะผมท่านก็ควรที่ต้องปกปักคุ้มครองดูแลให้เป็นอย่างดี ดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดพระราชาตกตำแหน่งแห่งเหรียญพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสบสำเร็จท่านจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันจะมีเกณฑ์ชะตาได้นั่งบนบัลลังก์นั่งนับนับเงินนับทอง นับความเจริญรุ่งเรืองนับความประสบความสำเร็จท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พับได้พบเจอกับสิ่งที่ใช่สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะต้องทำ ดวงชะตาของท่านอดทนอดกลั้นไม่นานขอทำนายว่าดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะผมสิบเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดูแลครอบครัวท่านให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข เลี้ยงดูปกปักคุ้มครองรักษาให้ทุกคนอิ่มหนำสำราญไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่นะครับมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ดวงชะตาจะได้เปิด นะผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้เกี่ยวพันเกี่ยวกับครอบครัวนะครับจะโดนบันดาลเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านก็ล้วนแล้วเกี่ยวกับครอบครัว ท่านก็ลองดูแล้วกันนะผมปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวของท่านดีๆซื้อขนมนมเนยทุกสิ่งทุกอย่างให้ครบถ้วนบริบูรณ์อิ่มหนำสำราญเดี๋ยวดวงเปิดเอง นะผมสิ่งเหล่านี้ฟังดูแปลกแต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเขาพิสูจน์กันมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเทวดาตามติดดูเรื่องราวต่างๆในชีวิตท่านนั้นมีจริงนะครับแล้วผมการส่งมอบถ้วยทองการที่ท่านได้ค้นพบได้เจอนะครับหกถ้วยทองนะครับโทษขออนุญาต นะครับผมเจ็ดถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้เจอนะครับกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องที่จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้เปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามานะผมจะอยู่เหนือกว่าคนอื่นเขา เขาเรียกว่าคนเหนือดวงก็ได้เพราะว่าท่านเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมขออนุญาตเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดวงชะตายังตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นดวงชะตานี้ปีนี้ไม่เคยกลัวใครซะที่ไหนลุยเต็มเปี่ยมนะเต็มไปด้วยพลังของท่าน นะผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนานี่เป็นสัญญาณสัญลักษณ์แห่งความประสบประสบความสำเร็จ นะผม สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับนะครับผมขอทำนายว่าดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมายจะพบแต่ความสุขนะครับเกิดความแช่มชื่นในโชคชะตาผ่านพ้นวันที่ ยี่สิบห้า นี้ไปดวงชะตาเปิด ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับ สวัสดีครับ